สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรี Channel คือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ หนึ่งกรกฎาคมเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีกะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเนาะค่ะผู้ใด ขอเขามายายไพศรีหามาให้แล้วเนาะค่ะเนาะอาจารย์เพิ่นลงมาให้แล้วเนาะอาจารย์ไม้เอกเพิ่นบอกว่าเด่นเก้ากับเจ็ดฟันเก้าว่าซั่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วอาจารย์ไม้เอกให้ เก้าสองกับศูนย์เจ็ดตรงๆเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้ามาตามต่อจากงวดนี้อาจารย์ไม้เอกเพิ่นบอกว่าเด่นแปดกับเจ็ดเนาะจ้ะฟันแปดว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะฟังทางนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวตัดเลน ห้าแปดศูนย์ว่าสั่นเนาะจ้ะเนาะกะห้าแปดศูนย์เพิ่นบอกว่าชอบกะ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์และเก้าแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของอาจารย์ไม้เอกเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางบนล่างตัวเดียวระยะสั้นว่าสั่นเนาะจ้ะงวดที่แล้วบนล่างตัวเดียวระยะสั้นให้สองเนาะจ้ะมาล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดนี้ให้สามว่าสั่นจ้าพี่น้องค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเนาะจ้ะ สามตัวเดียวมาได้ทั้งบนและล่างว่าสั่นงวดนี้เนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของแอดปูเนาะค่ะแอดปูเพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นให้เจ็ดเนาะจ้ะออกแปดศูนย์เจ็ดอันนี้คือแนวทางข้างบนเพิ่นเนาะค่ะเนาะงวดนี้ให้แปดบนว่าสั่นเนาะจ้ะพี่กาพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะจากแนวทางของแอดปูตัวเดียวบนแอดปูเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเอ่อสูตรล่างระยะสั้นเนาะจ้ะสองตัวล่างมาได้เนาะจ้ะงวดที่แล้วของเพิ่นให้เข้าเก้าสองเนาะค่ะสี่คู่ว่าสั่นแปดสอง แปดสี่ เก้าสอง เก้าสี่เนาะค่ะมาเก้าสองเนาะจ้ะเนาะงวดนี้เจ็ดหก เจ็ดแปด แปดหกและแปดแปดว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะเนาะคันอ่านบ่บ่ผิดเพิ่นซื้อพ้อยว่าจ้าพี่น้องจ้ากะพิจารณาเป็นแนวทางเพราะว่ายายไปซีบ่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษปานใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า สูตรล่าง ระระยะสั้นวัดดวงว่าซั่นเนาะค่ะเพิ่นไว้มาเพิ่นบอกว่าสองห้าชุดร่องห้าเก้าว่าซั่นจ้ะเพิ่นน่าจะซื้ออาจารย์เบสบ่จ้ะอาจารย์เบสพารวยว่าซั่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง เด่นล่างว่าซั่นเนาะค่ะงวดที่แล้วเด่นล่างเพิ่นบอกว่าสองกับสามมาโตว่าซั่นเนาะจ้ะมาเก้าสองเนาะค่ะเนาะมาสองงวดนี้แปดกับเก้าว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าแปดกับเก้ามาตัวว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ อย่าแต่ว่าให้มักแกว่าสิมักแปดเนาะค่ะพี่น้องจ้างวดนี้มักแปดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าฝันว่าได้จับปลาเนาะจ้ะ มักแปดเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทาง สองตัวทึ่งเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่ายายไปซีก็ได้จับให้เบิ่งเนาะจ้ะอ่าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าแต่ว่ามาศูนย์เจ็ดเนาะค่ะงวดนี้มาสูตรเก่าจ้ะพี่น้องจ้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองคือเก่าเนาะจ้ะนอกจากแนวทางของพี่หนวดใจดีว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ของแท้แน่นอนว่าซั่นเนาะค่ะงวดที่แล้วอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่ให้เข้าศูนย์เจ็ดเนาะจ้ะสองตัวให้เข้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นบอกว่าหนึ่งกรกฎาคมเนาะจ้ะอาจารย์หนุ่มเชียงใหม่เพิ่นให้มาเนาะค่ะศูนย์หก สามเจ็ด ศูนย์เก้า สามศูนย์ เจ็ดสองและศูนย์ห้าเนาะค่ะเนาะตรงกับของ คุณสมชาติก็คือสามเจ็ดกับสามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเลขในใจนะว่าซันจ้าเพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นให้แปดศูนย์เจ็ดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็กลับไปกลับมาเนาะค่ะมาตามต่อจ้างวดนี้เพิ่นให้มาเนาะค่ะ มีหกเก้าแปด เก้าแปดหก เจ็ดเก้าแปด เก้าเจ็ดแปด ศูนย์หกแปด หกศูนย์แปด เก้าหนึ่งแปดและเก้าสองแปดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางของเพิ่นกับพิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่างวดนี้งวดแรกเนาะยายาไปซีไปพอก็เลยเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า มาได้ทั้งบนและล่างมาหนึ่งถึงสองโตเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นมาตัวเดียวเนาะจ้ามาข้างล่างมาเก้าเนาะจ้าห้าสี่เก้ามาเก้าเนาะค่ะเนาะ งวดนี้เฮามาตามต่อจ้าเพิ่นให้มา เจ็ดหนึ่งแปดมาได้ทั้งบนและล่างสามตัวนี้เนาะค่ะหรือว่ามาได้สองตัวบนล่างเนาะค่ะเนาะกาพิจารณาเป็นแนวทางถ้าให้มักน่าจะมักเจ็ดแปดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางล่างของแอดนั่นเนาะค่ะเนาะแอดนั่นว่าสันจ้าหน่วยล่างตัวเดียวแขนแขนแอดนั่นว่าสันจ้างวดที่แล้วหน่วยล่างให้สองเนาะค่ะงวดนี้ให้สี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะกาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางของแอดนั่นเนาะจ้ะ เพิ่นมาสรุปให้พร้อมเพิ่นบอกว่าแลนสี่ล่างเนาะจ้ะสามสี่ เจ็ดสี่ แปดสี่ และเก้าสี่ชนของคุณสมชาติอยู่ที่เจ็ดสี่และแปดสี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางชุดสรุปล่างของแอดนั่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางนมหน้าหว่าว่าสันจ้าเพิ่นว่านมหน้าหว่าเพิ่นให้มาเนาะค่ะเก้าสองหก สองตัวสองหกและเก้าหกจากแนวทางนมนาว่าเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้า อันนี้ของพี่หนวดใจดีสูตรเดิมว่าซั่นเนาะจ้ะสูตรเดิมของเพิ่นงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์เจ็ดเนาะค่ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นก็ให้มามีแปดแปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์สองว่าซั่นพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดจากแนวทางของพี่หนวดใจดีเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดวิรัตข้างล่างเนาะจ้ะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ เลนล่างแอดวิรัตจากงวดที่แล้วให้สองว่าจ้ะงวดนี้ให้สองคือเก่าเนาะจ้ะเนาะจากแนวทางล่างตัวเดียวของแอดวิรัตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าสรุปล่างของอาจารย์ชัยกูลเนาะค่ะเนาะอาจารย์ชัยกูลเพิ่นบอกว่าสรุปล่างมี สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่หกและสี่สอง สรุปล่างแอดชัยกูลหนึ่งกรกฎาคมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชุดซิ่งแซมว่าซันจัดแอดโชคเนาะจ้ะหนึ่งกรกฎาคมชุดซิ่งแซมเนาะจ้ะข้างบนเพิ่นกะ กับชุดเงินหมื่นว่าซันจ้ะสามห้า สามเจ็ด ห้าสามและเจ็ดสามจากแนวทางของแอดโชคจ้าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางคนใจรักว่าซันจ้าเพิ่นว่ามาเบิ่งสามตัวเทิงเพิ่นก่อนนะจ้ะสามตัวบนมี หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์เก้า หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งแปดเก้า ห้าเจ็ดแปดและห้าศูนย์แปดสองตัวบนล่างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะสองตัวบนล่างห้าเจ็ด แปดเก้า เจ็ดแปด หนึ่งแปด ศูนย์เก้า ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งและหาหนึ่งจากแนวทางคนใจรักเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางมีทุกหลักร้อยสิบหน่วยว่าสันจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็บ่บอกซื้อมาเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้ศูนย์เนาะค่ะมามาศูนย์หลักสิบเนาะจ้ะงวดนี้ให้หกว่าสันจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นว่ามาได้ทุกหลักแต่ว่าเพิ่นน่าจะเน้นหลักสิบเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า รัฐบาลไทยเพิ่นลงมาเมื่อวานค่ำๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามตัวเพิ่นมีสี่แปดหนึ่ง สองตัวแปดหนึ่ง ศูนย์สี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดและสี่เก้ากะพิจารณาเป็นแนวทางกับผู้ใดติดตามแนวทางของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าแนวทางของแอดไปฝันเอามาจับมัดกับปักหลักสิบลางเนาะจ้ะงวดที่แล้วเพิ่นเน้นเก้าสองเนาะค่ะเนาะเฮามาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะจ้ะแอดไปฝันเพิ่นบอกว่า ปักหลักสิบลางมีสามห้า หกเจ็ด แปดศูนย์ สามเจ็ด หกแปดและแปดห้าเน้นๆก็คือแปดสามว่าสันจ้าเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดไปฝันเนาะค่ะเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางกันไว้กันผู้ใดมักศูนย์ก็สองศูนย์ อ่าสองศูนย์ศูนย์แปดและศูนย์เก้าว่าสันเพิ่นว่าเนาะจากแนวทางของแอดไปฝันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยว่าสันเนาะค่ะเนาะก็ เพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องกับพิจารณาเป็นแนวทางได้สองตัวว่าสันจ้าเพิ่นว่า มาได้สองตัวเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเนาะจ้ะเก้าหนึ่งก็เก้าสองว่าสันจ้าเพิ่นว่า เข้าเก้าสองเนาะจ้ะเพิ่นมี เพิ่นมีสี่โตเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้มาแล้วก็มีสามโตของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ เพิ่นบอกว่าหกเก้าห้าเก้าแปดสามแปดสี่สามตัวเพิ่นก็สามแปดแปดสามเก้าแปด สองแปดแปดสองเก้าแปดเพิ่นก็เน้นมาอยู่ที่เก้าแปดสามว่าสัตว์เนาะจ้ะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพรสีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขโคตรเนาะจ้ะคันยายไพรสีอ่านตัวเลขผิดขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะสวัสดีจ้า